จอนนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะ พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เราจะมาพาน้องดูน้องๆแดนเซอร์ความพร้อมก่อนขึ้นเวที พี่น้อง นี่สวัสดีนะคะ อันนี้คือเราเตรียม standby ขึ้นเวทีแล้วค่ะพี่น้อง พี่น้อง นี่ครูไก่พี่น้องไลฟ์สดไม่ได้เลย
บ่มีสัญญาณ
สัญญาณไม่มีเห็นนั่นเพิ่นว่าอยู่เขาก็ไลฟ์สดเพิ่นก็ว่า สัญญาณครูไก่ก็ขาดว่าซั่นของบึดน้ำข่อยกันตอนแรกก็ไล่ได้อยู่หลังๆมันก็หลุดบึดไปนึงโอ้ยเสียดายนี่พี่น้องครูไก่เพิ่นพร้อมมากพร้อมมากไหมวันนี้ พักผ่อนหรือยัง
ชั่วโมงหนึ่งอยู่
สิบ่นอกอยู่บ่แม่คืออุดอัว
มื้ออื่นก็จะนอนเต็มที่
มื้ออื่นวันพักเนาะเต็มที่พี่น้องนี่ครับพี่น้องครูไก่ไปครับพี่น้อง อันนี้ลูกกอล์ฟค่ะพี่ลูกกอล์ฟกล่องคือมัวแท้พี่น้องไปสิพาไปเบิ่งต่อไปพี่น้องจะพาไปดูน้องมานะว่าน้องมานะอยู่ไหนนะคะสิพาไปเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง นี่นี่พี่น้อง ชูใจกับมานะครับพี่น้องอุ้ยสวยคู่กันสวยมาก ใช่
นี่ชูใจที่ชูรส
เออนี่พี่น้อง
แบบนวดเด้
คือสวยแท้เออ วันนี้มันเปิดผมในโลกก็สวย นี่ปัดปัดก็สวยพี่น้องสวัสดีค่ะ
เข้าใจอยู่ว่าอันนั้น
พี่ไดมอนด์นะคะ
อันนี้ก็ใส่เข็มขัดดำเนี่ย
อันนี้คือความพร้อมนะคะ ตอนนี้เราพร้อม 100%ค่ะพี่น้องครูกำลังประชุมและก็ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์พระอยู่กลางเวทีค่ะ เหมือนเดิม อันนี้ก็คือนักร้อง standby แล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ครูบี้กำลังติว <laughs> ครูตักเราขึ้นก่อนใช่ไหม นี่ค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิงก่อนขึ้นเวทีการแสดงค่ะพี่น้องว่าเป็นจังใดว่าเราพร้อมแค่ไหนนะคะฝากสวัสดีค่ะฝากช่องจ้า
อันฝากช่องเนี่ยด้วยค่ะพี่น้องวีนัทลำเพลิน Official นะคะ
ช่องพี่วีนัทลำเพลิน Official เด้อค่ะทายความกันไว้แมนซองไม้ไปกดติดตามเพิ่นได้เด้อพี่น้องเพิ่นก็ลงน้องมานาคือกันเด้พี่น้อง
แม่นค่ะ
<laughs> ทักหาถามนี่ค่ะ
ถ่ายน้องมา
เราเตรียมตัวเราจะมาดูว่านี่ครูกำลังติวหล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นค่ะ
ไม่ต้องแยกไม่ต้องแยกเพราะเดี๋ยวแดนเซอร์ลงจะแยกให้เราเห็นไหม เรามีเก็บเลยไม่เป็นไร แต่ปกติเวลา ใช่ แต่มันค่อย ละสองมือเลยเหรอ ละมือเดียวละไม่ละมือ
นี่เนาะ
ระวังโดนหน้าด้วยเด้อ เออระวังโดนหน้าจะได้ตกใส่หน้าพับพับพับใส่กันเนาะพับพับพับ ไม่ไหนวะเนี่ย
พร้อมๆไปเตรียมตัว น้องมานะจะไปเตรียมตัวแล้วนะคะค่ะ
เตรียมตัวไปใส่รองเท้าเลย
เป็นไงวันนี้พร้อมมากไหม พร้อม 100% นี่สุดหล่อเตรียมพร้อมแล้วค่ะพี่น้อง
ปวดเหี่ยวเนาะบัดทีนี้ปวดเหี่ยวเนาะ
<laughs> ปวดเหี่ยว ตื่นเต้นบ่คือปวดเหี่ยว
ปวดเหี่ยว
ตื่นเต้นใช่ไหม นี่ค่ะป่า <laughs> ค่ะพี่น้องเพื่อจะทายให้เบิ่งตอนนี้ให้น้องเตรียมตัวเนาะค่ะ <laughs> อันนี้คือครูนะคะ ค่ะพี่น้องเขาก็สิไป เตรียมตัวเหมือนกันนะคะ อันนี้คือเบื้องหลังคือพร้อมมากค่ะ พร้อม standby บนเวทีแห้งพี่น้อง นี่ค่ะ ไปถ่ายบรรยากาศ อันนี้พี่มีน พร้อมมากไหมวันนี้ พี่มีนจับการสู้ๆค่ะ <laughs> ที่สุดนะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เราก็สิมาเบิงว่าความพร้อม ของน้องๆแดนเซอร์กันค่ะ เขาสิพาบูแดนเซอร์พี่น้อง เบิ่งน้องแดนเซอร์ให้กำลังใจน้องแดนเซอร์บ้างว่าเป็นจังใดหวัดดีจ้า นี่ ความพร้อมพร้อมไหมวันนี้ พร้อมกันไหม เอาคือเสียงคอยเถอะถามว่า <laughs> สู้ๆกันนะ เออสู้ๆกันครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวก็ออก โอ้ยก็มัดแน่นไง มัดหลังไม่ได้เหรอ
หนูกลัวมันหลุด
โอเค เอาที่แบบ เอาที่มั่นใจ จะได้ไม่พลาดนี่คนสวยสวยกัน พี่น้องนี่ความพร้อม สู้ๆนะคะ วันนี้ทำให้เต็มที่นะจ๊ะสมกับเหนื่อยมา <laughs> วันนี้คือวันแบบเราออกงานแล้ว อันนี้นับว่าเป็นวันออกงานแล้วนะคะพี่น้องเฮากับสิเมื่อยแล้ว นอกจากสิว่ามีแก่โชว์ <laughs> เฮากับสิเมื่อยอีกรอบหนึ่งอุ้ยซาร่าพี่น้องตัวตึง ตัวตึงสาวน้อย
ที่สุด
อยู่จะพร้อมสาวน้อยเปิดวงใหม่ๆ
เก่าแฮง เก่าสุดแล้ว
<laughs> แต่พี่น้องเฮาก็สิมาเบิ่งคนว่าคนเยอะแค่ไหนนะคะ ถ้าพี่น้องมาจอบเบิ่งหน้าฮ้านว่าคนหลายส่ำใดพี่น้อง นี่พี่เหมียวค่ะ จ้า พี่น้องเบิ่งแดนเซอร์
ขอบคุณ
อันนี้คือสแตนด์บาย สแตนด์บายแล้วค่ะพี่น้อง
ทีมงานออนซอนอีสาน
คนหลายปะนี่
จาก กทม. อยู่ตรงไหนครับสวดๆ
พี่น้อง
พี่น้อง
บรรยากาศคน โอ้โห คนหลายแฮง
ขอบคุณแม่ผึ้ง โอ้ ปีนี้อุดมสมบูรณ์นะแม่เนาะ
เอาบอก
งามอีหลี
ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
มาปีนี้แค่งาม
พี่น้อง พาเบิ่งคนพุ่นน่ะ หลายแฮง
ยินดี
นี่ค่ะ
สุดยอด บรรยากาศสุดยอด ขอบคุณ
หน้าเวทีค่ะ
โอ้ย เลือดแห้ง เลือดแห้ง บ่ทิ้งกันครับ มาหลายปีตั้งแต่หนุ่มโจมาบริหาร ขอบคุณพี่ใหญ่ซ่ามหาชนด้วย
คนเยอะมากพี่น้อง คนหลายแฮง
เออ นี่นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ เอา ออนซอนอีสานส่งเสียงเทียนะครับ
สวดๆ พี่น้อง
ค่ะ บรรยากาศ
โอ้ย คักขนาด
บรรยากาศความพร้อมนะพี่น้องเนาะ ของฤดูกาล 6667 ปีนี้น้องๆ พร้อมมาก
ครับ เอา
พี่น้อง
ยังหลายแล้วเนาะ เวลาเยอะแล้ว ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ
ค่ะ ฝากช่องจอนนี่ลำเพลิน อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดี <laughs> จ้า
ในรั้วสังกะสีขอให้รวย
ค่ะพี่น้อง
ขอให้รวย
ฝากช่องจอนนี่ลำเพลิน Official นี่ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ จอนนี่กะสิลาลงส่ำนี้เพื่อไปเตรียมพร้อมขึ้นเวทีกับพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ฝากช่องจอนนี่ลำเพลิน Official คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะคะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เยี่ยมเวทียังไงสักวัน